สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมคลิปนี้นะครับผมมาพบกับแนวทางนะครับลาวสามัคคี VIP แล้วก็หวยลาว VIP ลาวสตาร์นะครับเพราะว่าแนวทางลาวสามัคคีนะครับผมลงไม่ทันนะครับพี่ๆผมต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับท่านใดที่ติดตามเนาะ สำหรับเมื่อวานนี้นะครับของเรานะครับ ก็ถือว่าตัวเด่นนั้นมา2รอบนะครับส่วนลาวสามัคคีนั้นไม่มานะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ ลาวสามัคคีนะครับผมขอสรุปผลนะครับเมื่อวาน733กับ ผมให้เด่น7กับรูด3ไปนะครับผลที่ออก042กับ00นะครับของเรานั้นหลุดเนาะ นะครับไม่มานะครับพี่ๆส่วนลาวสามัคคี VIP นะครับผมให้4กับ0ไปนะครับผลที่ออก524กับ95นะครับผม524กับ95 24ไม่มีนะครับพี่ๆเนาะ เนี่ย3ตัวก็ผิดแต้มผิดตัวเดียวนะครับ นี่ครับผมน่าจะเป็น2น่าจะเป็น254หรือ245ก็ได้นะครับเราจะได้เข้าตัวเน้นนะครับผม ก็มาเป็นเพียงตัวเด่นนะครับในรอบนี้ ลาวสามัคคีนะครับเด่น4ส่วนหวยลาว VIP นะครับผมให้0กับ6ไปนะครับรูด6นะครับผลที่ออก807กับ68นะครับของเราวิ่งรูดที่6มานะครับแล้วก็เข้า68ตรงๆนะครับเสียดายที่ไม่ได้เน้นให้นะครับพี่ๆ แล้วก็ใครวิ่ง0นะครับก็เข้าไปที่07นะครับ ในหวยลาว VIP นะครับ ส่วนแนวทางนะครับในวันนี้เนาะก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนพี่ๆทุกครั้งนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม ก็ในค่ำคืนนี้ก็ขอให้มาก็แล้วกันนะครับพี่ๆลาวสามัคคีนะครับที่ผมได้นะครับผมให้ไปที่เลข3นะครับแล้วก็เลข9นะครับผม รูดไปที่9นะครับ ประกบคู่นะครับ32 34 35 92 93 94นะครับ3ตัว935 394นะครับผม ตัวเน้นของเรานะครับ ตัวเน้นของเรา94 35นะครับแล้วก็92นะครับผม ส่วนแนวทางหวยลาว VIP นะครับ หวยลาว VIP ผมได้6แล้วก็2นะครับ รูดไปที่2นะครับผม ประกบคู่ก็จะมี20 27 28 62 60 67 นะครับผม 3 ตัวก็ 2 6 7 นะครับ 6 2 8 นะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ 28 67 นะครับ แล้วก็ 20 นะครับผม ส่วนแนวทางลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์นี้ ผมได้ 5 ครับ แล้วก็ 1 นะครับผม สายรูดนะครับ ให้ไปที่เลข 1 ประกบคู่ 10 14 16 51 54 56 นะครับผม 3 ตัวให้ไปที่ 1 5 4 นะครับ แล้วก็ 5 1 6 นะครับ ตัวเน้นของเรานะครับ ตัวเน้นของเราก็จะเป็นที่ 54 16 10 นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางหวยลาวสามัคคี แล้วก็หวยลาว VIP แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับค่ำคืนของวันที่ 17 นะครับ มีนาคม 2566 ก็ขอให้มาตรงๆเลยเน้นทั้ง 3 รอบก็แล้วกันนะครับพี่ๆชื่นชอบรอบไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับผมสำหรับใครที่รอติดตามแนวทางหวยลาวกาชาดนะครับ แล้วก็ดาวโจนส์ VIP ดาวโจนส์ปกตินะครับ เดี๋ยวแอดจะรีบลงให้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับผมกราบสวัสดีครับ